สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับผม วันนี้เราจะมา pick a card กันเช่นเคยนะครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่า ช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยจัง เปลี่ยนงานดีไหม หรือกัดฟันสู้ไปก่อน เรามีไพ่3กองให้เลือกเช่นเคยนะครับ กองที่1ครับ กองที่2 กองที่3ครับ ให้เวลากันเลือก 5 วินาทีเช่นเคยนะครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้ว ไปกันเลยครับ ครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับ กับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยจัง เปลี่ยนงานดีไหม หรือกัดฟันสู้ไปก่อน เดี๋ยวเรามา pick a card กันเลยครับโอเคครับ เดี๋ยวผมขอดูสถานการณ์ของคุณตอนนี้ก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ผมว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับ ตอนนี้คุณน่าจะเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก รู้สึกเหนื่อยมาก เครียดมาก แบกทุกอย่างในที่ทำงาน เป็นทุกอย่างของทีม ทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมาก งานนี้คุณคงรู้สึกว่ามันไม่เคยหมดเลยใช่ไหมครับผม งานมันดูไม่หมดเลย คุณใช้พลังทั้งแรงกายแรงใจในการที่จะทำให้มันสำเร็จมาก วันหนึ่งคุณต้องคิดหลายอย่าง แก้ปัญหาหนึ่งจบ ทำไมต้องมีปัญหาที่สองต่อมาด้วยนะ ปัญหาไม่เคยหมดไปจากคุณเลย ปัญหาที่คุณแก้เองเสร็จแล้วแทนที่จะได้พักใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็มีคนเอาเรื่องเอาปัญหาหรือเอาอะไรต่างๆพวกนี้มาให้คุณช่วยแก้ช่วยคิดอยู่ตลอดเลยนะครับ แล้วคุณก็ช่วยด้วยนะ คุณก็เหนื่อยนะ แต่ก็ยังอุตส่าห์ช่วยแล้วก็ช่วยแบบจริงจังนะ ไม่ใช่ว่าแค่แนะนำนะครับผม คุณออก action ช่วยเลยอะครับ ลงแรงลงใจช่วยเลย เดี๋ยวแบ่งมา เดี๋ยวดูตรงนี้ช่วย เดี๋ยวทำตรงนี้แทน เดี๋ยวแบ่งกันช่วยๆกันไป คุณคิดแบบนั้นนะฮะ คุณรู้สึกว่าก็อยากให้งานมันเสร็จงานมันจบ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณทำหนักทำเหนื่อยเยอะมากเลยอะครับผม บางทีคุณก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่ง คุณน่าจะคิดกับตัวเองเลยนะครับ ว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอ คุณเริ่มรู้สึกแบบ รู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกแบบว่าไม่อยากมีรูปแบบชีวิตหรือรูปแบบการทำงานแบบนี้อีกแล้ว คุณพยายามมองหาโอกาสด้วยนะครับผม ผมรู้สึกว่านะ ถ้าจะให้คำแนะนำว่าจะเปลี่ยนงานดีไหม หรือกัดฟันสู้ไปก่อน ผมคิดว่าตอนนี้คุณเหนื่อยมากๆนะ แล้วคุณไม่ใช่คนที่ไม่มีฝีมือนะ คุณก็พยายามมองหาโอกาสช่องทางใหม่ๆอยู่แล้ว พยายาม ดูเท่าที่คุณจะพอมี connection ว่าที่นั่นดีไหม ที่นี่ดีไหม culture วัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไง คุณก็พยายามหาข้อมูล บางคนบางท่านก็แอบถามเพื่อนหรือพี่รุ่นพี่เก่ารุ่นน้องเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เคยรู้จักกันมาหรือเคยทำงานกันแล้วเขาเปลี่ยนงานไป คุณก็พยายามแอบส่องแอบถามเขาอยู่นะ หรือบางคนบางท่านก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ดูแอบดูว่าตรงนี้เขารีวิวเป็นยังไงนะ มันจะเข้ากับเราได้ไหม เราไปแล้วเราจะโอเคไหม คุณพยายามหานะ แล้วผมว่านะ คุณมีฝีมืออ่ะ คุณไปไหนคุณก็รอด ผมว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จนะครับผม เพราะพวกคุณ เขาเรียกว่าคุณมีมาตรฐานอยู่ในใจตัวเองอยู่แล้ว แม้ว่าจะมีคนตรวจสอบคุณหรือไม่ตรวจสอบในผลงานคุณก็ตาม คุณก็ยังรักษามาตรฐานของคุณไม่ตกเลย ไม่ว่าจะทำงานให้ต่อหน้าหรือลับหลัง คุณก็คือ รักษาคุณภาพงานอยู่ตลอดเลยนะครับผม แล้วผมก็รู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่มั่นคง มันคงจะไม่ได้หมายถึงบริษัทไม่มั่นคงนะครับ แต่มันรู้สึกว่าสถานการณ์ บรรยากาศ หรือรูปแบบการทำงาน คุณรู้สึกแบบว่าไม่มั่นคงเอาซะเลย ไม่อยากเป็นแบบนี้แล้ว อยากจะจบปัญหาตรงนี้จะมีวิธีไหน ซึ่งบางทีคุณคิดว่า หรือเราจะแก้ปัญหา วัฒนธรรมองค์กรแบบนี้ไว้ได้ หรือเราจะออกไปแก้ปัญหาที่ตัวเอง คุณมีคิดแบบนี้แน่นอนเลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าคุณก็คิดไม่ผิดนะ ถ้าคุณเลือกที่จะไป จะเปลี่ยนงานไปที่ใหม่ ผมว่า บางทีโอกาสดีๆมันก็รออยู่เหมือนกันนะครับผม คือมันประสบความสำเร็จเลยงานที่คุณดูอยู่คุณเล็งอยู่คุณส่องดูคุณลองดูสักตั้งก็ได้นะครับ ผมก็ไม่อยากให้คุณรู้สึกเหนื่อยเครียดเหมือนทุกวันนี้คุณพุ่งชนกับทั้งงานแล้วก็ทั้งอารมณ์ของคนด้วยนะครับคำพูดบางอย่างหรือ หรือการสื่อสารบางอย่างที่มันอาจจะไม่ค่อย happy หรือมัน ไม่ มันฟังดูเหมือนไม่ค่อยเป็นมิตรอะไรแบบเนี้ยฮะคุณก็ ไม่อยากจะต่อสู้กับเรื่องแบบนี้อีกแล้วคุณอยากจะมีสังคมดีใหม่ๆอยากจะเจอสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยฮะคุณก็เลยเริ่มกลับมาทบทวนตัวเองแล้วนะ ผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนมีความสามารถถ้าคุณจะเปลี่ยนงาน หาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยนะครับผมแล้วผมว่าคุณก็ไปได้ดีด้วยไม่ดีไม่ เขาเรียกว่า อาจจะดีกว่าที่อยู่นี่ก็ได้นะครับผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะคือคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบ คุณให้ใจกับทีมให้ใจกับงานแล้วการที่คุณให้ใจไปตลอดแต่กับผลลัพธ์อ่ะมันไม่ตรงตามที่แบบ ที่คุณให้ไปอ่ะบางทีคุณก็คงจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกแบบว่า ท้อแท้ไม่อยาก จะเจออะไรแบบนี้เลย ผมว่านะคุณลองดูนะครับผมก็แอบเชียร์นะจริงๆการเปลี่ยนงานก็ไม่ได้แย่เลยแล้วบางทีมันอาจจะมีเรื่องดีๆรออยู่ข้างหน้าก็ได้นะครับผม ครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยจังเปลี่ยนงานดีไหมหรือกัดฟันสู้ไปก่อน นี่ครับเดี๋ยวเรามา pick a card กันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอดูสถานการณ์ การงานของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ โอ้ ครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะครับ คุณเป็นคนที่ทำทุกอย่างเลยอะครับผม คุณทำงานเยอะมากเลยนะ มีทีมก็เหมือนไม่มีนะครับ บางคน ก็คือเขาก็ไม่รับผิดชอบงานตัวเองกลายเป็นคุณก็ต้องไป เก็บกวาดมาทำเองอะฮะโอ้คุณทำงานเยอะเหนื่อยเหนื่อยกับงานไม่พอแล้วยังเหนื่อยกับคำพูดของคนด้วยคุณรู้สึกแบบว่า เครียด เสียใจบางทีก็รู้สึกไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเรานะ คุณเป็นคนที่รับผิดชอบงานมาก กับคนในทีมของคุณก็คือ บางคนเขาก็ไม่เอาอะไรเลยนะครับผมแล้วคุณก็กลายเป็นว่า เป็นคนใจดีอยากให้ภาพรวมของทีมมันเดินไปได้คุณก็เลย หอบเก็บกวาดทุกอย่างเป็นคนเก็บกวาดในทีมเลยนะฮะ ถามว่าเครียดไหมเครียดเหนื่อยไหมเหนื่อย ไม่อยากทำหรอกแต่ว่า ก็ต้องทำเพราะว่า คุณถือว่ามันคือความรับผิดชอบมันคือภาพรวม คุณอยากให้งานมันเดินได้ การมีคอนฟ lict ภายในบางทีคุณก็แทบจะไม่เอาไปบอกใครเลยคุณไม่อยากจะพูดถึงมันคุณไม่อยากจะให้ใครมารับรู้ เรื่องราวปัญหาว่า คนนั้นไม่ดีคนนี้เขาไม่ทำงานคุณก็ไม่ได้อยากจะไปฟ้องใครเลยอะครับผม คุณก็เลยเอามาจัดการ คุณจัดการได้นะแต่มันเหนื่อยนะครับผม มันเหนื่อยคุณต้องงานใหม่ งานใหม่ก็มางานเก่าก็ต้องประคองแถมมีคนทิ้งภาระงานไว้ให้อีกต่างหากนะครับผม มันก็เลยเหนื่อย งานก็เหนื่อยแล้วผมว่าตัวเลขก็ยังอาจจะ ยังไม่ cover รายจ่ายด้วยนะครับคุณก็มีความเครียดเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะ คุณพยายามที่จะ เขาเรียกว่า พิจารณารายจ่ายอันไหนที่มันไม่จำเป็นคุณก็พยายามอดออมอดกลั้นต่อสิ่งที่อยากด้วยนะบางทีคุณเคยซื้ออันนี้เคยทานแบบนี้เคยใช้แบรนด์นี้แต่คุณก็มีการลดสเปคตัวเองเพื่อที่จะอดทนไม่อยากให้มัน ขาดสภาพคล่องทางการเงิน คุณก็เลยแบบว่า คิดเยอะเหนื่อย เหนื่อยงานแล้วก็เรื่องเงินด้วยครับผมคุณก็มีความกังวลเรื่องเงินคุณอยากมีรายได้ที่มันสูงขึ้นเผื่อที่จะทำให้มี รายจ่ายบ้างแบ่งเงินเก็บได้อะไรอย่างเงี้ยฮะอยากจะมีเงินเก็บอยากจะเคลียร์หนี้สินภาระที่มีก็อยากจะเคลียร์ให้มันจบให้มันหมดคุณอยากจะออกไปทำอะไรที่คุณ แอบคิดฝันไว้ คุณมีของที่อยากทำมีสิ่งที่อยากทำ อยู่ในใจแต่มันยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าภาระมันเยอะภาระงานก็มีภาระทางการเงินก็เยอะ ครับผมมันก็เลยกลายเป็นความอึดอัดเครียด คุณก็เลย มองหาคิดว่าแบบ หรือถ้าเรายังคงต้องทำงานอยู่มันจะมีที่ไหนที่ดีๆเหมาะกับเราไหมนะคุณก็พยายามมองหาโอกาสมองหางานนะ ผมว่านะคุณน่ะเป็นคนที่ เข้ากับคนได้เก่งมาก คุณปรับตัวเก่งคุณเข้ากับคนได้เก่ง ถ้าเราจะต้องเปลี่ยนงานจริงๆผมว่าคุณน่ะปรับตัวไม่ยากเลยนะครับ ผมว่านะถ้าคุณเครียดขนาดนี้ มองหางานใหม่นี่ก็เป็น โอกาสเป็นช่องทางที่ดีเป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะครับผม ลองดูสักตั้งไหมครับผมว่า กองนี้นะคุณเหนื่อยเนาะแล้วก็การเงินก็ไม่คล่องด้วยแล้วถ้างานที่ใหม่ มันเป็นโรที่คล้ายเดิม ทำคล้ายเดิมแต่มีการปรับเปลี่ยนต่างๆนานาหรือมีการอัพเงินเดือนให้คุณหรือมีการนำเสนอตำแหน่งบางตำแหน่งที่มันสูงขึ้นหรือถ้าไม่สูงขึ้นอาจจะเป็นตำแหน่งเดิมแต่เงินเดือนสูงขึ้นผมคิดว่า ถ้าคุณลองมองหามันจะมีนะครับผม มันจะมี คุณจะเห็นนะ อาจจะมีคนที่รู้จักหรืออาจจะคุณอาจจะเอ๊ะวันนี้อยากจะลองไป search อินเทอร์เน็ตดูเอ้ามันมีบริษัทแบบนี้ด้วยเหรอซึ่งมันเป็น role ที่เราทำอยู่เลยนะให้เงินเดือนขนาดนี้เลยเหรอคุณอาจจะเห็น ช่องทางโดยการที่ เอ๊ะแล้วก็หาเองแล้วก็บังเอิญเจอแล้วตรงแบบนี้ครับคุณจะเป็นแบบนั้นนะ ผมว่านะ ผมก็แอบเชียร์นะ ถ้าคุณจะลองไปหางานใหม่ดูอะครับผม เพราะว่า ตอนนี้เราก็เลือกได้คุณเลือกงานได้อยู่นะคุณยังอยู่ในแบบ เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นคนมีโปรไฟล์อ่ะคุณมีผลงานคุณพูดคุยเจรจาได้แล้วคุณก็ดูเป็นคน อ่อน อ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาคุยง่ายน่ารักน่าเอ็นดู เวลาใครคุยด้วยเขาก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกกับคุณว่าคุณคุยง่ายคุณเป็นคนใจดี คุยแล้วรู้สึกสบายใจอย่างเงี้ยครับบางที ทีมหรือบริษัทใหม่ๆเขาก็หาคนแบบนี้เหมือนกันนะถ้าจะต้องไปทำงานติดต่อหรือ โรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีเขาก็ต้องการ คนแบบนี้จริตแบบนี้นิสัยแบบนี้เลยนะครับผม ผมว่า ผมก็เชียร์นะ ให้ลองหางานใหม่ดูนะ เปลี่ยนงานใหม่ดูลองหางานถ้ามันเป็นโอกาสที่ดีกว่าคุณลองคุยลองยื่น CV ไปยื่นเรซูเม่ไปดูนะครับผม หรืออาจจะพูดคุยติดต่อกับใครสักคนที่เขามีช่องทางตรงนี้แล้วอาจจะลองถามดูว่าวัฒนธรรมองค์กรภายในเขาเป็นยังไงเราโอเคไหมเขาจะ โอเคกับเราไหมคุณลอง ถามเพื่อนพี่น้องหรือคนที่รู้จักดูก็ได้นะครับผม ผมว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะ เรื่องการเปลี่ยนงานแล้วมันอาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับผมทั้งเรื่องความรับผิดชอบเรื่องบรรยากาศแล้วก็เรื่องตัวเลขเงินเดือนที่สูงขึ้นนะครับผม ครับผมเอาใจช่วยนะผมเชียร์นะเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยจังเปลี่ยนงานดีไหมหรือกัดฟันสู้ไปก่อน โอเคเรามา pick a card กันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอดูสถานการณ์ทางการงานของคุณก่อนนะครับผม ว่าเป็นยังไง อืม โอ้โห ครับผม สถานการณ์ทางการงานของคุณที่เลือกกองที่3ตอนนี้นะครับโห ผมว่าคุณเหนื่อยมากๆเลยในบรรดา3กองนี้คุณเป็นกองที่เหนื่อยที่สุดเลยนะฮะ คือคุณเหนื่อยแทบ สายตัวแทบขาด อ๋อแทบร่างแหลกอะไรอย่างนี้เลยนะครับทำงานเหนื่อยร่างแหลกเลยอ่ะแล้วงานแต่ละงานที่มาหาคุณนะที่เข้าถึงคุณนะมันเป็นงานที่แบบว่าดูต้องทำระยะยาวเนาะมันเป็นงานที่ดูไม่จบเป็นจ็อบๆอะฮะ มันดูงานคุณยาวนานมากเลยอะ หมายถึงว่าทำเสร็จก็จริงแต่ยังไม่เสร็จมันต้องมี ต้องคอยปรับปรุงดูแลต้อง implement ต้อง อะไรแบบนี้ฮะคือมัน งานจบแต่ไม่จบอะฮะมันจะต้องต่อเนื่องต้องยาวนานต้องรื้อฟื้นอะไรแบบนี้ฮะมันดูเหนื่อยแล้วมันก็ดูเป็นพันธะระยะยาวมากเลยคุณก็เลยรู้สึกเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยคุณรู้สึกว่ามันดิ้นไม่หลุดสักทีงานนี้เมื่อไหร่จะจบคุณอยากให้มันจบสักทีแต่มันก็ไม่เคยจบเลยนะฮะ แล้วมันก็คงยังต่อเนื่องอีกยาวเลยนะผมว่างานเนี้ยฮะ งานมันเหนื่อยมากเลยอะ แต่ผมว่าบางคนบางท่านเขาให้พิเศษคุณด้วยนะ หรืออาจจะเรียกว่า OT หรืออาจจะเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ Intensive อะไรแบบนี้ฮะ เขาเอาตรงนี้ มาเป็นข้อแลกเปลี่ยน เหมือนเพราะว่างานมันหนักมันเหนื่อยจริงๆไม่ได้สู้กับงานแต่สู้กับคนด้วยคำพูดคนบ้าง การติดต่อประสานงานการตามงานต่างๆมันเหนื่อยไปหมดเลยโอ้เหนื่อยมากครับผม แล้วคุณควรจะเปลี่ยนงานไหมใช่ไหมครับ จริงๆคุณแอบดูอยู่ใช่ไหมฮะ คุณก็แอบมองหาที่ใหม่ๆไว้รออยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ คุณก็ไม่ได้อยู่นิ่ง คุณก็แอบส่องแอบถามเพื่อนถามพี่ถามน้อง อาจจะเป็นคนที่เคยทำงานด้วยกันแล้วเขาเปลี่ยนงานไปที่อื่นแล้ว หรือคุณอาจจะไปส่องงานในอินเทอร์เน็ตเนี่ยฮะ ว่ามีที่ไหนยังไงเปิดรับไหม สวัสดิการเป็นยังไงเงินเดือนประมาณไหน คุณแอบส่องอยู่แล้วนะ คุณมีข้อมูลอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คุณแค่แบบ กำลัง ชั่งใจ กำลังพิจารณาว่าเราจะ ต้องอยู่หรือต้องไปดี แต่ผมว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอยู่ดีๆก็ปุบปับตัดสินใจนะฮะ มันจะมี อะไรปุบปับปุบปับทำให้ตอนนี้ คุณอาจจะ เขาเรียกว่ายังเคลียร์คัทไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะอยู่หรือว่าจะไปคุณยังมีความกังวลว่างานที่มันล้นมืออยู่ในมืออยู่นี้มันจะเคลียร์ได้ยังไงใจหนึ่งคุณก็เป็นห่วงงานอีกใจหนึ่งคุณก็เป็นห่วงตัวเองอยากพาตัวเองออกไปจากจุดนี้สักที มันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งตอนนี้ คุณยังตัดใจไม่ได้คุณยังตัดสิน ใจไม่ได้เลยแต่มันเดี๋ยวมันจะมีข่าวคราวหรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้คุณ ตัดสินใจได้เลยว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป มันจะมีเหตุการณ์มันจะมีเรื่องราวบางอย่างนะซึ่งผมรู้สึกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ ไม่สามารถฉุดคุณอยู่ได้อีกแล้วอ่ะ ตอนนี้คุณมีใจไป แต่คุณยังแบบ พะวักพะวงเป็นห่วงกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ เป็นห่วงงานนี้ก็เป็นห่วงเป็นห่วงคนในทีมเป็นห่วง ห่วงเยอะมากเป็นห่วงเยอะมากแต่ว่าลืมห่วงตัวเองว่าตัวเองตอนนี้เหนื่อยแค่ไหนนะครับผม แต่ก็แอบส่องงานแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมีเหตุการณ์ บางอย่าง เหตุการณ์บางอย่างเลยปุบปับ ปุบปับรับโชคปุบปับให้ตัดสินใจแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ คุณรู้สึกว่า มันน่าจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้วไม่งั้นคุณก็คงตัดสินใจได้นานแล้ว ผมคิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะ เป็นอะไรบางอย่างที่ขับเคลื่อนให้คุณจะไปแล้วแหละ คุณจะไป ผมคิดว่าคุณไปแน่นะเนี่ยแต่เพียงแต่ว่า คุณยังเป็นห่วงตัดไม่ได้ เดี๋ยวผมว่ารอดูเหตุการณ์นี้นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะมีเรื่องราวที่คุณนั้น ไม่ลังเลสงสัยที่จะไปเลย อย่างนั้นเลยนะ แล้วผมคิดว่าคุณอยากมี ในใจคุณคุณอยากมีงานที่มัน work life balance ได้จริงๆ คุณอยากจะทำงานแล้วพอหยุด หมดเวลางานคุณอยากจะไปเป็นตัวเองไปรีแลกซ์ในรูปแบบของตัวเองไปใช้ชีวิต ที่ตัวเองชอบคือคุณอยากจะหางานหรือหาจุดที่มันทำแบบนี้ได้ซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้ ผมคิดว่าเดี๋ยว ชีวิตที่คุณมองหรือรูปแบบงานที่คุณมองอยู่นะ เราเลือกได้เราทำได้ แต่ถ้าตรงนี้เขา มันขยับตัวได้ยากผมว่า ก็แอบ มองงานที่คุณมองไว้อะคุณลองเอากลับมาพิจารณาอีกทีก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะยังกังวลเป็นห่วงอยู่ กับงานเดิมๆกับพันธะกับ ความเป็นห่วงกับความรับผิดชอบ ที่คุณทำไว้อะคุณเพราะว่าคุณเป็นคนมีความ รับผิดชอบสูงเวลาคุณจะไปทีคุณก็เลยคิดเยอะว่าเราจะเป็นคนทิ้งงานให้เขาไหม ถ้าเราจะไปเราก็ต้องเคลียร์งานให้ดีที่สุดเราจะไม่ให้ใครว่าได้เลยถ้าเราจะไป คุณคิดแบบนั้นน่ะแต่คุณอย่าคิดแบบนั้นเลยนะไม่ว่าจะทำงานดีแค่ไหนถ้าคนคนนั้นเขาพูดถึงเราไม่ดีต่อให้งานเราดีเขาก็บิดพลิ้วเปลี่ยนคำพูดได้อยู่ดีนะครับไม่อยากให้คุณเอาตรงนั้นมาเป็น แรงกดดันตัวเองแล้วทำให้ตัวเองเหนื่อย ผมว่าเราอย่าแคร์คำพูดคนมากเลยนะครับแล้วก็ ไม่อยากให้คุณเครียดกับงานมากๆนะ ผมว่าเดี๋ยวเพราะว่าคุณกังวลแต่เดี๋ยวเหตุการณ์นั้นจะมาถึง เหตุการณ์นั้นจะมาถึงที่ทำให้คุณรู้สึก เปลี่ยนความคิดแล้วตัดสินใจได้เลย แล้วมันจะพาคุณออกไปสู่โลกกว้างอีกครั้งหนึ่งครับผม ผมก็ แอบเชียร์นะ บางทีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆมันอาจจะอยู่รออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วก็ได้แต่ถ้าเราไม่เดินออกมามันก็ จะไปไม่ถึงแล้วมันก็จะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วที่ดีๆ ก็มีนะมีเยอะด้วยแต่เราอาจจะยังไม่ได้พาตัวเองออกไปเท่านั้นเองนะครับผม ผมก็แอบเชียร์นะเพราะว่าในบรรดา3กองคุณเหนื่อยที่สุดเลยครับ แล้ว โอกาสดีๆมีอยู่นะฮะแล้วคุณก็เลือกพิจารณาได้อยู่แล้วคุณเป็นคน ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ การงานคุณไม่ได้มองแค่ตัวเลขแต่คุณมองถึงว่า ต้องรับผิดชอบอะไรงานประมาณไหนมันเกินตัวเราไหมคุณพยายามที่จะ ทำงานแบบ เขาเรียกว่าแบบคุณพยายามในใจคุณอยากจะมี work life balance คุณก็เลยเลือกพิจารณางานรอบนี้คุณพิจารณาดีถี่ถ้วนมาก ซึ่งผมก็ ไม่ได้กังวลกับงานใหม่ที่คุณมองเลยนะครับ แต่กังวลว่า คุณต้องพาตัวเองออกไปให้ได้นะ ผมก็เชียร์นะ อยากจะให้คุณได้มีงานที่สบายได้มี work life balance จริงๆนะครับผม โอเคครับผม ถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วคุณตัดสินใจได้แล้วยังไงมาคอมเมนต์อัปเดตกันบ้างนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ